กฎของ ฟาราเดย์ ซึ่งกฎของฟาราเดย์ก็ตั้งตามชื่อนักวิทยาศาสตร์คือไมเคิล ฟาราเดย์ ซึ่งเกร็ดความรู้คือไมเคิล ฟาราเดย์นั้นไม่ค่อยเก่งคณิตศาสตร์ทำให้เขามีปัญหาในการ formulate สูตร แต่ว่า งานด้านฟิสิกส์เชิงการทดลองของเขาสุดยอดมาก แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบ เด็กที่ไม่ได้เรียนตามแบบมาตรฐาน แต่ว่า ศึกษาด้วยตัวเอง ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งคนหนึ่ง หรืออย่างหนึ่งเราเรียกว่ากฎ การ เหนี่ยวนำ ของ ฟาราเดย์ ซึ่ง วิชาแม่เหล็กไฟฟ้าเห็นว่ามันมีทั้งแม่เหล็กแล้วก็ไฟฟ้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกัน แต่ตอนหลังเนี่ยเขารู้ว่ามันมีความสัมพันธ์กัน เราก็เลยเรียกว่าวิชา electromagnetism หรือ electromagnetics ประมาณนี้ ซึ่งมันทำให้นักวิทยาศาสตร์ช่วงนั้นงงมาก เพราะว่า เขาค้นพบว่ากระแสเนี่ย ทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก B เวกเตอร์ B ก็คือสนามแม่เหล็ก ก็ถ้ามีกระแสไหลผ่านขดลวดเนี่ย กระแส ก็จะทำให้เกิด สนามแม่เหล็กดังกดมือขวาที่นิ้วโป้งเป็นกระแสไหลทำให้เกิด ทิศทางของนิ้วที่เหลือคือสนามแม่เหล็กที่ล้อมรอบ เส้นลวด นั้น โอเค ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ยิ่งแปลกใจเข้าไปอีกเมื่อเขาค้นพบว่าสนามแม่เหล็กเนี่ย ก็สามารถ สร้าง สนาม ไฟฟ้า ที่ขับ กระแส ไฟฟ้าได้ ซึ่งมันก็เหมือนกลับกัน จากอันแรกก็คือกระแสทำให้เกิดสนามไฟฟ้า อันเนี้ยสนามไฟฟ้าเนี่ยก็ สนามแม่กระแสเนี่ยทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก แล้วกลับกันเนี่ยสนามแม่เหล็กเนี่ยก็สามารถสร้างสนามไฟฟ้าที่ทำให้เป็นการ ขับกระแสไฟฟ้าได้ ซึ่ง กระแสในลูปเนี่ย ก็อย่างเช่นเรามีวงจรไฟฟ้าอยู่แล้วก็ทำเป็นขดลวดเป็นเหมือนเกือบวงจกรมแล้วก็ เอามาต่อกับแอมมิเตอร์เนี่ยแล้วเอาแม่เหล็ก แหย่เข้าไปในลูปเข้าเข้าออกออกเนี่ยมันจะเห็นว่า เข็มของแอมมิเตอร์มันจะกระดิกก็แสดงว่ามีกระแสเกิดขึ้น ซึ่งกระแสในลูปเนี้ยเราเรียกว่า induced current หรือกระแสเหนี่ยวนำ โอเค แล้วก็งาน ที่ทำ ต่อ หน่วย ประจุ ที่สร้างกระแส ก็คือว่า ถ้ามันมีกระแสไหลได้เนี่ยก็แสดงว่ามันมีงานเกิดขึ้นทำให้กระแสเนี่ยก็คืออิเล็กตรอนไหลนั้นเราเรียกงานที่ทำต่อหน่วยประจุที่สร้างกระแสเนี่ยเราเรียกว่า induced EMF ซึ่ง EMF เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือ electromotive force แต่เดาว่าหนังสือเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้คำว่า electromotive force แล้วเพราะว่า มันไม่ใช่ physical force มันอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ ไม่ใช่ physical force เขาก็เลยเหลือแค่เรียกว่า EMF พอนั้นอันนี้ก็คือ EMF เนี่ยที่เหนี่ยวนำเนี่ยก็คืองานที่ทำต่อหน่วยประจุที่สร้างกระแสนั้นเราจะเรียกว่า EMF เราจะไม่เรียกว่า electromotive force โอเคเพราะว่าเดี๋ยวจะไปสับสน ส่วนกระบวนการ เหนี่ยวนำนี้เรียกว่า ก็เรียกว่ากระบวนการเหนี่ยวนำ การเหนี่ยวนำ ก็คือ induction induction อันนี้ไม่ใช่ในปรัชญา การให้เหตุผลแบบ induction แต่ อันนี้คือการเหนี่ยวนำ ของฟิสิกส์โอเค ซึ่งกฎของฟาราเดย์เนี่ย เราอาจจะสรุปเป็นคำพูดได้ว่า EMF ถูก เหนี่ยวนำ ในลูป เมื่อ จำนวน เส้น สนาม แม่เหล็ก ที่ผ่านลูป มีการ เปลี่ยนแปลง EMF ก็คือเรานิยามแล้ว EMF จากอันนี้ มันก็คือมันก็คืออันนี้ ก็คืองานที่ทำต่อหน่วยประจุที่สร้างกระแส ซึ่ง EMF ถูกเหนี่ยวนำในลูปเนี่ย เมื่อจำนวนเส้นสนามแม่เหล็กที่ผ่านลูปเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ก็คือว่า EMF เนี่ยจะถูกเหนี่ยวนำในลูปเมื่อจำนวนเส้นสนามแม่เหล็กที่ผ่านลูปนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ทำไมจำนวนเส้นสนามแม่เหล็กถึงมีการเปลี่ยนแปลง ก็เพราะว่าเราเอาแม่เหล็กเนี่ยไปขยับเข้าๆออกๆในลูปนั้นก็เลยทำให้มีเส้นสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลง ทีนี้เราต้องนิยามให้ชัดเจนว่าเส้นสนามแม่เหล็กเนี่ยคืออะไร โอเค ซึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือ rate ซึ่งถ้าเราจำได้คือว่ามันจะมีฟลักซ์ ไฟฟ้า ซึ่งเราให้ E เนี่ยให้เป็น ให้ไม่สับสนเราก็คือฟลักซ์ไฟฟ้าเนี่ยมันคือ integrate ก็คือสนามไฟฟ้าเนี่ย dot กับ dA โอเค อันนี้เราเรียกว่า electric flux หรือคือฟลักซ์ไฟฟ้า ส่วนอีกอันนึงเนี่ย มันคือ B ก็คือ เป็นฟลักซ์เหมือนกัน แต่อันนี้คือฟลักซ์ของแม่เหล็ก ฉะนั้น มันก็จะล็อกล้อกัน แต่อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสนามไฟฟ้า สนามแม่เหล็กก็คือเวกเตอร์ B dot กับ dA อันนี้คือ magnetic flux ซึ่ง magnetic flux เนี่ยมันก็คือเรื่องนี้นั่นเองก็คือจำนวนเส้นสนามแม่เหล็กที่ผ่านลูปนั่นเอง ซึ่ง A เนี่ย คือพื้นที่ในลูป ฉะนั้น dA เนี่ยก็คือพื้นที่เล็กๆในลูปเนี่ย แต่ทีนี้มันมา summation กันก็คือเป็นการ summation ก็คือการ integrate ของ สนามแม่เหล็กเนี่ย dot กับพื้นที่เล็กๆพอมา sum กันก็เป็นพื้นที่ทั้งหมด ในเป็นพื้นที่ในลูปทั้งหมดโอเคก็คือ magnetic flux ซึ่งมันมีกรณีพิเศษก็คือกรณี ที่สนามแม่เหล็กเนี่ย ตั้งฉาก กับ ระนาบ A ซึ่ง การตั้งฉากเนี่ยมันก็คือ เส้นสนามแม่เหล็กเนี่ยมันตั้งฉากกับระนาบที่ไปรับก็คือระนาบของลูปก็คือมันก็คือ BDA ถ้ามันตั้งฉากเนี่ยก็คือ cos 0โอเค ซึ่ง cos 0เรารู้แล้วว่ามันคือ1นั้นก็คือ BDA แล้วก็อันนี้ก็เป็น1นั่นเอง ฉะนั้นก็คือ BDA นั่นเอง แต่ทีนี้ ฟลักซ์ แม่เหล็กเนี่ยมันคือ integrate B แล้วก็ dA ทีนี้ เราดึง B ออกมาได้ ไม่เขียนในรูปเวกเตอร์ เขียนในรูปธรรมดาก็จะได้ B ดึงออกมาเนี่ย แล้วก็ integrate dA ซึ่ง integrate dA เนี่ย มันก็คือการ summation ของ dA ทั้งหมด มันก็ได้ A มันก็เป็น BA ฉะนั้น ฟลักซ์ในกรณีที่สนาม แม่เหล็กเนี่ยตั้งฉากกับระนาบ A เนี่ย ฟลักซ์แม่เหล็กเนี่ยก็จะเท่ากับ BA จะพบว่า สนามแม่เหล็กเนี่ยหน่วยของมันก็คือเทสลา ส่วนพื้นที่หน่วยของมันก็คือตารางเมตร ฉะนั้น ฟลักซ์แม่เหล็กเนี่ย หน่วย ของมันก็คือเทสลา ตารางเมตรนั่นเอง ซึ่งเราเรียกเทสลาตารางเมตรเนี่ยว่าเวเบอร์ หรือเราใช้ตัวย่อว่า WB โอเค ทีนี้เราได้ฟลักซ์มาแล้ว ถ้าเราไปอ่านกฎอีกทีก็คือว่า EMF จะถูกเหนี่ยวนำในลูปเมื่อจำนวนเส้นสนามแม่เหล็กที่ผ่านลูปมีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นขนาด ของ EMF เนี่ย ก็เราให้เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ เหนี่ยว นำ ในลูป คือ อัตราการ เปลี่ยน แปลงของอะไรก็คือของฟลักซ์แม่เหล็ก ต่อเวลา ซึ่ง ถ้าเราเรียนแคลคูลัสเราก็จะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของต่อเวลาเนี่ยก็คือ diff เทียบกับเวลาคือ diff เทียบกับ t ฉะนั้น กฎของฟาราเดย์เนี่ยเราเขียนเป็นสมการได้เป็นก็คือ EMF เนี่ยก็คือใช้ตัวนี้ เท่ากับแต่ทีเนี้ย มัน เราต้องใส่เครื่องหมายลบเพราะ มันเป็นตรงกันข้าม ก็จะได้เป็นลบ แล้วก็ d แล้วก็เป็นฟลักซ์ แม่เหล็ก ส่วนด้วย dt โอเค แล้วอันนี้ก็คือ กฎของ ฟาราเดย์ ซึ่ง กฎของฟาราเดย์เนี่ยมันเป็นหนึ่งในสมการสี่สมการของแม็กเวลล์ แต่ว่าจะพบว่า ชื่อสมการแม็กเวลล์แต่ว่าแต่ละสมการเนี้ยไม่มีชื่อแม็กเวลล์เลย ซึ่งเราจะสามารถเขียนในรูปของ สมการแม็กเวลล์ในรูปของ differentiate ได้ในเป็นกฎของฟาราเดย์ได้เป็นแบบนี้ โอเค อันนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้ แต่ว่าให้คุ้นไว้ก็คือ เขียน ในรูป differential ของ สมการแม็กเวลล์ ในสมการของฟาราเดย์ โอเค ซึ่งเราจะต้องเรียน Vector Calculus มาก่อน ถึงจะเข้าใจสมการนี้แต่ว่าดูไว้คร่าวๆก่อนก็ได้ และนี่ก็เป็นเรื่องของกฎของฟาราเดย์ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนจากคำพูดมาเป็นสมการอันนี้ได้ ซึ่งมาจากคำพูดอันนี้ โอเค และนี่ก็เป็นเรื่องของกฎของฟาราเดย์หรือกฎการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์